สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลอง test งานให้กับลูกค้าก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ โดยงานนี้นะคะเราจะสั่งการทำงานผ่านจอทัชสกรีนค่ะ โดยอันนี้นะคะก็จะเป็นหมายเลขของกระจกแต่ละบานค่ะ อันนี้เราจะลองที่บานที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ระบบนะคะก็จะทำงานประมาณนี้เลยค่ะ
ครับตอนนี้นะครับมอเตอร์ก็จะหมุนไปจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือจุด home ถ้าสมมุติมอเตอร์เจอเซนเซอร์ home แล้วก็จะหยุดทำงาน แล้วก็ฉีดน้ำยา ห้า วินาที ถึงเริ่มทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับพอฉีดน้ำยาเสร็จมอเตอร์ก็จะทำงานแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเจอเซนเซอร์ N นะครับ ก็จะหยุดทำงานแล้วก็ฉีดน้ำยาอีกห้าวิครับ แล้วมอเตอร์ก็จะทำความสะอาดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอเซนเซอร์ home นะครับ ก็คือการจบกระบวนการทำงานนะครับ
อีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะไม่มีหน้าจอหรืออะไรเงี้ยก็มันก็จะส่งข้อมูลขึ้น Google Sheet